สวัสดีครับ นานานักตกปลาทุกท่านครับ วันนี้มาออกไม้ครับ ต่อจากเมื่อวานเลย ต่อจากเมื่อวานครับนี่ครับเส้นห่วงน้องนี่แหละครับเส้นนี้นะ ต่อจากเมื่อวานเลย เทียบว่ามันจะขี่ผ่านเลยนี่ ไม้นี่มันเนี่ยมึงเป็นตะกัดอยู่ ปกติก็กัดหยาครับปลามันหน่อย ก็จะมาลองมึงครับผมจะมาลองใส่กบอันนี้ ผมให้เบิ่ง กบยางพิบูลครับกับ ที่ใส่หลักๆกับกบยางพิบูลกับปลายางกับแอร์เกียร์บัคครับ ครับนี่ ครับ นี่หน่อยครับเอาปลาหน่อยครับนี่ ลองเอากบยางตีมาก่อนครับ จะได้กระทาชมผลงานครับว่าผมจะมีผลงานให้นานาเบิ่งบ่นะครับ ไปกันครับ ใจแล้วครับนานา เพราะว่าคนสิทธิ์หลายครับพอกบยงกบยางผมจะลองเอาแอร์เกียร์บัคเบิ่ง ผมบ่เคยตีแอร์เกียร์บัคจักเทื่อหม้องนี้ ไปเที่ยวบ้านผมแล้วผมบ่ค่อยตีครับ หาตีทางอื่น คือจั่งเราไปทางเขาเขามาทางเราไปครับ กบยางมันก็กัดยากครับแอร์เกียร์บัคจักสิกัดบ่กัด ตีมันครับ นี่ แต่ตัวน้อยแห้งครับทั่วบ่มือนี่ เอาไปใหญ่ไหมครับถือว่าตัวนี้เรามาซ้อมมือครับอุ่นเครื่องอุ่นเครื่อง ไอ้ผมออกมาจากบ้าน เที่ยง40กับ50ครับตอน บ่มีแดดครับมีแต่ลม แต่ก็บ่แน่ถ้ามันค่ำไว้ เข้าไม้กันดีกว่าครับไปเรื่อยๆครับตรงไปนี่ ผมสิลองเอา แอร์เกียร์บัคลงก่อนครับ เมื่อวานเท่าไหร่2แตะไม้นี่ เรื่องกัดแอร์เกียร์บัค พอกบยางก็ คนก็ตีดูแล้วครับ ช่วงนี้ติดแอร์เกียร์บัคครับ เรียบร้อยครับ กัดแล้วก็หมด กดลงเลยครับ เป็นแต้มครับ สองใหม่ครับ รู้เรื่องเลยครับ <laughs> ปอกแห้ง ครับนี่ แอร์เกียร์บัค เรียบร้อยครับเป็นแต้มเลยครับ ผมตั้งเบรกบ่ได้ตั้งเบรกแข็งปานใด เบรกออกเลยวัดเมื่อกี้ เรียบร้อยครับ บินเลยครับผัดกระเบา ใส่ใหญ่ขึ้นมาแน่นิดนึงครับเมื่อวานครับ ครับแต้มที่2ครับ ยอดแอร์เกียร์บัค ปกติตีลิ่มๆฟังหนาโดนครับ มันต้องโดนอยู่แล้วไหม ตัวนี้น่าจะไม่ใช่ตะลิงมั้ง บ่โดนนะ นะ กัดอีเลียบ วัดเร็วไปผมพาไปใหญ่ไหม ครับขอมานี่ครับวันนี้มาโดนแห่งแต่ข่าวผมเอาคลิปลงคลิปที่2หรือที่3เนี่ยจำบ่ได้ แต่อันทะเลครับเปิดคลิปที่แรกๆไม้ก็จะกัดยากแน่ด้วยครับ ปลาใหญ่ผมเคยได้ประมาณ5 ขีดนี่นะครับแต่ปลามีเป็นโลแน่นอนครับ แต่กันกัดได้มีแต่ตัวน้อยๆกัด น่ะเห็นบ่ ตัวน้อยๆกัด น่ะเห็นบ่ ไปเดียวครับ นี่ครับโอ้โหใส่สวยอยู่ครับนี่ ทะลุเบาแต้มที่3ครับสุดยอดแอร์เกียร์บัคโอ้ย ตะกี้น้ำมันบ่ใสปานนี้ครับนี่น้ำมันจะออกเป็นใส กับน้ำมันลงครับ ไม่เดียวเลย ปานว่าปลากัดหญ้า เขาบ่ได้ติดเบรกแน่นเมื่อกี้เบรกออกพร้อม บ่ออกบินแท้แล้วปลาตัวนี้ เราจะถือจังว่าปลามันอยู่พอดีครับ ถ้าข้าวผมมันตีขนาดกระดีก็ยังบ่กัด ก็ดีก็ยังบ่กัดเลย แทนปลาขอเคยมาตีหัวครับไม่เดียวกัน อุ้ยตกลงกัดเลย โอ้โห โอ้โห อุ้ยหลุด ใส่กันก็เมื่อกี้เลยครับ ตกปุ๊บกัดเลยเมื่อกี้ ปกติผมตีตะกบยางวะ โหดโหดครับ เมื่อกี้วัดเบาๆครับ แต่วัดแรงก็จะเรียบร้อย วัดพอท่าน กันบ่ตูมบ่ตามเลย กันนิ่งๆ มันจะจิตตัวใหญ่โอ้ เรียบร้อยพันปลายสับ ว่าสิย่ำสักสองสามไม้สองสามบาท มากันเบิ่มเบาเบิ่มเลย เรียบร้อยซะเนาะอันตรายในแนวนี้ครับ พันปลายนี่ เดี๋ยวจะมาแกะ ให้เบิ่งปลาก่อนครับ นี่ครับ เป็นแต้ม พัน <laughs> กันอุญุอุญะอยู่ครับอันนี้ ครับ แต้มที่4ครับแอร์เกียร์บัค พิษขาดครับ เอาดำน้ำลงตบเหยื่อซื่อๆบ่ค่อยกัด ตีผิวหน้าไม่เดียวเลย กัดแบบที่เผลอครับ มีไซส์แล้วครับตัวนี้ เอาจนได้ ครับแต้มที่หาครับ หาไปมาจักจำบ่ได้ครับลงนี่ แอร์เกียร์บัค สุดยอดครับว่าจริงๆแล้วมื้อนี้ผมจะพักผ่อน แต่กับ อยู่บ่ได้คือเก่า ใจมันเรียกร้องครับ ปกติผมก็ตกคู่มื้ออยู่แล้ว อาทิตย์หนึ่งจะพักอยู่เทื่อหนึ่งมื้อหนึ่งสองมื้อครับแล้วแต่มื้อ ครับผมนานาเดี๋ยวผมก็จะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วครับนี่ ตอนนี้เวลาบ่าย 2:40ครับเกือบ50แล้วก็ประมาณเราออกมาจากบ้านก็ประมาณ2 ชั่วโมงครับตกปลาทั้งหมด ได้หาแต้มครับมื้อนี้ ผลงานเราครับ แอร์เกียร์บัค ที่แรกว่าจะใส่พวกกบยางกบกับอันนั้นปลายางครับมันบ่ค่อยกินครับ ก็เลยจะทำคอนเทนต์ตัวนี้เลยเป็น EP 2ไปเลยครับแอร์เกียร์บัค ประมาณนี้ครับ ไม้นี่ผมก็ตีไอ้ เหยื่อดำน้ำครับตบเหยื่อครับแต่บ่กัดก็เลยเอาแอร์เกียร์บัคมาตีคือเก่าสุดท้ายก็เซตแอร์เกียร์บัค มาตรฐานเลยครับสุดยอดไม้ข้างทางครับบ่ได้มาโดนครับสมที่อยากมาอยู่ใจผมมันอยากมาทางนี้ครับ ก็บ่ไกลจากบ้านครับประมาณ2 โลครับ2-3 โล บ่ไกลครับ ผมมาจากหม้องของผมดีที่แรกๆนั่นล่ะมันก็ลัดกันมาได้นะครับ ครับถ้า คลิปผมนี่มันมีลงตลอดเลยครับคือผมก็บ่ค่อยลงต่อกันนะเพราะว่าบ่มีคนเบิ่งปานใดครับคนเบิ่งก็เบิ่งแค่นาทีหนึ่ง2 นาทีครับเพราะว่าผมเฮ็ดคลิปแบบประมาณ10 กว่านาทีขึ้น ถ้าเบิ่งยอดวิวดีๆผมก็จะลงให้ รัวๆเลยครับ ครับผม ก็จั่งใดก็ เป็นกำลังใจผมแหน่เด้อครับกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ